สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เหยียบแซฟ WARZ NamthipZ นะก็แอดมินให้มานัวเหมือนเดิมเลย นัวเลยนะครับ มาถึงให้เปิดคลิปแล้วก็นัวเลยนะ ก็ตอนนี้ผมหาตี้ก่อนแล้วกัน ตี้แอดมินอยู่ไหนวะ ผมหาตี้แอดมินก่อนนะครับ ผมเล่นคนเดียวไม่น่าไหวว่ะ ผมว่าน่าจะหลับยาวอ่ะ โอ้กูตกชั้น2เลย เฮ้ยใครมันยิงอ่ะ เฮ้ยใครมายิงผมอ่ะ
ดีแล้ว
เราตก
โอเคโอเค
มันมีคนตีมา เอ้า เฮ้ยผมไม่มีตี้ว่ะ โซโล่เลย ตามนั้นนะทุกคน เฮ้ยตก ตี้ไม่อยู่ไหนวะ ผมไม่มีตี้ว่ะ นี่ไง ผมมีตี้มีละ กูแตก เอ็มินหายไปไหนวะ เฮ้ยผมตกอ่ะ ผมอยู่ตี้เอ็มินแล้วกันทุกคน เฮ้ยมาตีเรามาตีเรามา อุ้ยโอ้โหกระหายอุ้ยดีปั๊มยาทันไอ้เหี้ยมืดอีกแล้ว ไอ้มังมืดอย่างเดียวเลย เฮ้ยมันมา ทำไมมันไล่แต่ผมวะ โอ้โห โอ้โห ไปตึกกลางเลยขึ้นกลางเลยดีกว่ารอดยากไปอย่างนี้ กด F7 ก่อน โอ้โห ป่าเร็วหมดเต็มเลย ผีหลอก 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 ไอ้มินไม่ช่วยเลยเลย โอ้ยมินไม่ช่วยเลย เฮ้ยตีเราอยู่นี่ มาเรามาฝั่งนี้เรามาฝั่งนี้ดีกว่าทุกคน
ตัวเอสอามาแล้วสองตัวเอสอา
แตก เยอะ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  เยอะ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  โอ้ยโคตรเยอะโคตรเยอะ โอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยข้างบนดักหัวโอ้โหโคตรเยอะเลยกูแตกเลย โอ้โห
ใช่เหรอเพื่อน
เหี้ยหน้ากูล่วงเลย โอ้โหเยอะชิบหายเลยแม่งดักผมไอ้เหี้ยเอ้ย ควยเอ้ย โอ้ไม่ทันเล่นเลยควยเอ้ย โอ้ยมินผมแตกว่ะ โอ้มันดักบนหัวบึมเลย
ตายเท่าไหร่
นี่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 
30 30
มาดิเอ็นาเลย
30 30ไม่เอาแต่หัวกูมีตัวแล้ว
โอ้แตกเอนาแตก
ไม่เห็นตาย
มาดิ เฮ้ยดักเหล็ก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 
ขายไหมเนี่ยโหลเพื่อน ไม่เอากูมีตัวเลย
มาแล้ว มิน
ไม่เอาไม่เอากูซื้อเอาเลย
แต่แน่ โอ้บึ้ม ตายหนึ่ง มืดมืดสอง แตกแตกแตก เฮ้ยแตกหนึ่ง ไปไหนละเฮ้ยชั้นสี่สี่น้อง อยู่สี่อยู่สี่อยู่สี่ นะผมนะผม เฮ้ยเองเกินไปป่าวะเนาะ บุ้ม เอ้ย มืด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 ผมมืดผมมืดผมมืด ไม่ไหวไหวเอ้ยโดนอย่างเยอะเลย เฮ้ยมีขอ SR หน่อยครับ โอ้ยมีเล่นหน้ากูรอโดของเลย เฮ้ยตัวบน โอ้แก๊งล้นเลยเนี่ย มืด โอ้โคตรเยอะข้างบนไอ้ที่แก๊งไอ้ล้น ล้นใส่ทำไม โอ้โห โอ้โหแอดมินกูล่วงเลยโอ้โหแก๊งไอ้ล้นแม่งอย่างเยอะเลยข้างบนเลย โอ้ยได้เลยหนึ่งเซต โอ้เยอะเกินไอ้ล้นแม่งเยอะเกินของหมด มาแล้วพี่มาแล้วน้องเฮ้ยมันวิ่งไวจังวะ เฮ้ยมาแล้ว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 พี่มาน้อง เฮ้ยมีหลังสวนดิเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเอาไปดิเอาไปดิ โอ้ยแกงรุ้ยมันอยู่ดาดฟ้าเว้ยไม่ไหวหรอก ไม่อย่างเยอะเลย ไอ้แกงรุ้นหายไปไหนหรอวะ เออแกงรุ้นหายไปไหนวะ ไม่คนออนตั้ง32บวกไม่แหลกเลยอะเล่นเฮ้ย เฮ้ยมืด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  โอ้กูตกบริกลาง
ไปหาเราเล่นอาหาเราเล่นอา
เฮ้ยบริการบริการไอ้มิน โบยมินกูโดน โอ้โหไอ้โล้นอยู่นี่เฮ้ยสอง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 ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ไปหาเราเล่นอา
สองบึ้ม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  สองบึ้มเลย
ร้อยเดียว ร้อยเดียว
เฮ้ยไอ้มินตกชั้นหนึ่งไอ้มินตกชั้นหนึ่ง อันนี้ไม่มีอยู่ตีพวกผมหรอกโอ้โหโคตรเยอะ โอ้ยมีกูโดนเลยโดนยำเลย เฮ้ยสวนดิเอ็ดมินถังอะ
แมวเลย
มืด ผมมืดนะ
ไปเตะ
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวไอ้มินตัวเดียวหลังไอ้หน้า
ใช่ไหม
โอ้ไอ้มินอยู่ข้างบน ไอ้เหี้ยของหมดเหลือแต่ SR นะครับ SR นะ SR กูล่วงเลย ไปหน่อยไอ้มินเดี๋ยวเราโดของเลยคิว โคตรเยอะเลยโห
ไม่เล่นมันยืนเฉยๆอ่ะ
โหไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
มันยืนเฉยๆตั้งนานแล้วเนี่ย มึงก็ไปสร้างเองดิมึงไปสร้างตีเองทั้งนั้น อุ้ย อุ้ยแล้วเริ่มน้อยใจว่ะ
นัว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  นัวนัวนัว สวนดิจังสวนดิจัง หลังอ่ะ ไปโรงพยาบาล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 จังโรงพยาบาลโรงพยาบาลมาดิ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 
ลงมา
ไปตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว โดนโดนแก โอ้โดนไม่ถึงโอ้หนัก อุ้ย ยิงยังไงอ่ะมืดเลยอีมันล็อกปะวะ โอ้ยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งตัวเดียวเอาดิดิ ไปนะกูนะกู เอาไปไหนน้อง มืด กวาดคลิปเปล่าวะเฮ้ยอยู่ ห้องดักไฟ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 ขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว
อยู่นี่
โอ้ยเต็มเลยบันไดแดงฝั่งหนูเต็มเลยเฮียแก๊งไอ้รถเต็มเลย โอ้แก๊งไอ้รถยังบึมเลย ตอนนี้นัวไปเพื่อไอ้มินนะ เฮ้ยใครมันยิงโลกกูวะ โอ้บอก แก๊งไอ้รถไม่โคตรเยอะเลย โดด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  ขอ SR ไอ้มินดีกว่าไม่มีเล่นว่ะแต่ไอ้มินกูขึ้นแล้วเด็ก ไอ้มินกูเอาจัดเลยไอ้มินกูใส่สุดเลยคืออะไร
กูเตะ
ตาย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  โอ้ยเยอะเลย
มาดิมาดิมาดิ
ข้างบนเต็มเลยน้องโดดดีกว่า
ไอ้ดีรับที่เดี๋ยวผมปล่อยดี ไอ้ดีรับที่ดิ ที่ไป27ที่ไป27
โอ้ยมีกูให้แล้วอยู่ข้างบน
ตัวเอส มาแรกเลยนะ
โอ้ โอ้ เฮ้ยขอของไหนมิน เฮ้ยมินขอให้นั่นหน่อยครับ ขอให้นั่นหน่อยขอให้นั่นหน่อย โอ้ไอ้มินไม่เทรดเลย โอ้เยอะอ่ะ มืดน้อง โอ้โห บนหอคอย มืดมืดมืด ไปดิ หอคอยตามมินไปดีกว่า เฮ้ยสวัสดีจัง มืด
อันนั้นเป็นราคาชน ไม่ใช่ไงก็ไม่ใช่ไง
กูขึ้นเป็นแทงกูว่ากูตายก่อนปะ
มึงเนี่ย ใครวะ
มาตานี้พวกเราเยอะบ้าง
อะไรอ่ะ
อยู่ข้างบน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  มืด ขึ้นเลยขึ้นเลยน้องขึ้นเลยไปมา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 ตามมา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 
ไปไปไป
โดนหมดโดนหมดโดนหมด
ไอ้นักตีไอ้คนทำคลิปมาเล่นเออาร์ดิ คนทำคลิป
แล้วผมแตกแล้วครับแตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้ว
มา เอ้ยนางกูแตกแล้วให้เพื่อน
คนทำคลิปแม่งใส่กระโปรง รั่วจัดอ่ะ
ไอ้มินไปไหนวะ ไปขอของไหนมินเนาะ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยโดดไปดิ โคตรเยอะไอ้เหี้ยหนูชิบหายเลย โอ้นัวเกินนัวเกินหาตัวไม่เจอ <laughs> เสียงเด็กที่ไหนวะ ผมไม่แตก เฮ้ยเต็มเลยโอ้โห เอา โอ้โหกูล่วงไอ้เหี้ยไปละเจอกันเลยคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับจุ๊บๆ